แปลงอีแม่เอ่ย อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ท่านทรงตรัสว่าอีกเวลาสามเดือน จะเสด็จละสังขารปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ตกเดือนสี่บุญมหาชาติเราชาวราชเรียกว่าบุญพาเวทฟังเพชรพงกษัตริย์เทกันล้อนเฮียพาเวทเข้าเมือง ฟังเรื่องพระเวสสันดรสุดแสนอ่อนซ้อนนางมาสีเดินป่า เดือนหาบุญรุดส่งการเป็นวันเนาพวกโมเฮามวนลาย อยู่แห่งหนหวานปูบักแตงบักเต่ายังไม่ได้เราตายสนุกขายสนุกหาหาเงินเหลืออีใหญ่บอกว่าได้แท้ๆบ่มีปิ่นปิ่นเสียงทั้งผัวเมียและลูกเต่าให้เบาของนำกันความสัมพันธ์ไม่ดีให้มั่งมีเงินล้านให้เจ้าหมานเงินลำรวยหรูคู่สุยางทางเข่าก็ให้เต็มสางทางเงินก็ให้เต็มเอาเป่ากระเป๋าเจ้าให้เต็มตึงให้มันแต่ตึงตึงตึงตังแต่ใบแดงเจ้าสิแปลงหาเงินจงเจริญไปนาหมดคณะเช่าเสือพวกเงินเดือนสาวโศกให้มีหมานมีโศกสุขสวัสดิ์เลิศล้ำท่านแล้วไก่ถูกหวยเด้อแม่เด้อ สวัสดีค่ะ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติติปิโสอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติติปิโส